Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนโจรขโมยเด็ก ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เป็ด
ครับพ่อ
พ่อว่าแกผมยาวแล้วนะไปตัดผมไหม
ไม่เอาพ่อทรงนี้กำลังเท่
หัวกระรกแล้วก็ยังมานั่งขวางทีวีพ่ออีก ลงไปนั่งข้างๆได้ป่ะลูก
ไม่ได้แล้วพ่อผมกำลังเข้าที่เลยตอนเนี้ยใครจะไปยอมเสียจุดที่สบายที่สุดไป
สบายแกแต่ลำบากพ่อ
แล้วปัญหาใคร
ปัญหาพ่อ
ถูกต้องไม่ใช่ปัญหาของผม
เออก็ได้ช่างเหอะมาดูทีวีดีกว่า
ประกาศข่าวด่วนวันนี้ณเมืองชิปโป้เขตหนึ่งเก้าสามได้มีแก๊งขโมยเด็กอาละวาดซึ่งตอนนี้มีเด็กสูญหายไปแล้วเป็นจำนวน
ข้าวโพดคั่วตาลิงชิงผลไม้ มันโฆษณาผิดเวลาหรือเปล่าวะเนี่ยจังหวะโคตรซิทคอม
ทำเอาผมลืมไปเลยว่าเมื่อกี้ข่าวอะไร
อ่ะมาต่อจากเมื่อกี้นะครับหลังการจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จทำให้มีกลุ่มผู้ชุมนุมออกมาร่วมประท้วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต่อจากข่าวเมื่อกี้ก่อนดีวะยังไม่จบเลยใครมาจ้างไอ้นี่มาเป็นผู้สื่อข่าววะเนี่ย
อ๋อขออภัยทุกท่านครับเมื่อกี้เปิดสคริปต์ผิดหน้าว่าแต่ถึงไหนแล้วครับ
ถึงลพบุรี
ลิงเยอะ
โคราช
เมืองย่าโม
ระยอง
ทุเรียนเยอะ
ชัยภูมิ
ไม่เคยไปไอเด็กสเปรดจะเลิกเล่นได้ยังเนี่ย ต่อจากเมื่อกี้นะเด็กหายไปแล้วยี่สิบคนโปรดระมัดระวังบุตรหลานของท่านให้ดีๆ
เป็ด
โอ้ยตกใจหมดเลยมีอะไรพ่อแม่
ลูกได้ยินที่นักข่าวพูดแล้วใช่ไหม
ครับได้ยินแล้ว
แก๊งขโมยเด็กมาอาละวาดจากนี้ต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะ
ระมัดระวังยังไงล่ะแม่
อืมอย่าไปไหนกับคนแปลกหน้าเวลาใครยื่นขนมให้ไม่ต้องกินหนีมาเลย และอย่าไปอยู่ใกล้รถคนอื่นถ้ามีรถคันอื่นมาจอดใกล้ๆออกเลยถอยไปให้ห่างแล้วถ้าเจอคนท่าทางมีพิรุธให้บอกแม่เลยรู้ไหม
เข้าใจแล้วแม่
เท่านี้แม่ก็วางใจ
พอดีเลยเมื่อกี้ผมเจอคนท่าทางมีพิรุธ
เรามาสิ
เห็นชอบเอาแบงค์พันไปยัดใส่ในรองเท้าหลายวันละ
ไอ้เป็ดหุบปากไอ้กล้ามอย่าไปเชื่อมันที่รักมันพูดเพ้อเจ้อ
วันนี้ผมนัดเพื่อนไว้เดี๋ยวผมออกไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะแม่
ระวังตัวด้วยนะลูกอย่าลืมที่แม่สอน
สบายใจได้
ข้าวโพดคั่วตาลิงชิงผลไม้ หวัดดีเป็ด
ไงเปิ้ลไงแว่น
เออวันนี้เราจะไปเล่นไหนกันดี
ไปสวนสาธารณะสิ
แต่เมื่อกี้เราดูข่าวมาเขาบอกว่าแก๊งขโมยเด็กมันอาละวาดนะเออใช่แม่บอกไม่ให้เราไปไกลให้เล่นใกล้ๆบ้าน
ไม่น่าเป็นอะไรนะเพราะว่าสวนสาธารณะก็มีคนเยอะ
ผู้ใหญ่เยอะเหรอ
มีทั้งขี้ยาขอทานผีขนุน
ดีๆทั้งนั้นผีขนุนคืออะไรเหรอ
เป็นเด็กเป็นเล็กอย่ารู้เลยเอาไว้โตขึ้นเดี๋ยวไปใช้บริการด้วยกัน
ไอ้พวกนี้นี่
งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรารีบไปกันเถอะ
โอเค Let's go
Let's go เจอเป้าหมายแล้ว เด็กฉลาดแบบนี้ถ้าจะขายได้ราคาดี
จับเลยไหมหัวหน้า
เดี๋ยวให้ไปจุดลับตาคนกว่านี้ก่อน เองเตรียมรถไว้พร้อมแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเป็นห่วง
โอ้ยสัตว์ตกใจหมดนึกว่าซอมบี้
ซอมบี้อะไรผมเลิกเป็นมานานแล้ว
มันเลิกเป็นได้ด้วยเหรอวะ
เออพอเบื่อก็เลิกแค่นี้แหละ แต่รถเรามันพอขนไปได้แค่สองคนเองนะหัวหน้า
อืมงั้นต้องเลือกสินะ
ถ้าเราจะไปขายเนี่ยเราต้องเลือกเด็กที่มีคุณภาพดีสุดใช่ไหม
เด็กที่คุณภาพดีสุดงั้นเหรอ งั้นตัดไอ้แว่นออกได้เลย เพราะมันเป็นเด็กสายตาสั้น คุณภาพไม่ค่อยดี
แต่เด็กสายตาสั้นมักจะฉลาดนะหัวหน้าคนที่เป็นหมอส่วนมากใส่แว่นทั้งนั้น
แต่เราไม่ได้ขโมยเพื่อเอาไปเรียนต่อนะเว้ย เราขโมยเพื่อเอาไปขาย เพราะงั้นสุขภาพต้องดี
ก็คือเด็กผู้ชายหัวดำกับเด็กผู้หญิงหัวม่วง
ถูกต้องลูกน้องที่รัก
ทำไมมือหัวหน้าเหมือนตีนหมาจัง
อย่าว่าแต่มือข้าเลย มือเองก็เหมือนหางหมาเหมือนกันแหละ เอ้ยแปลกจัง ทำไมวันนี้สวนสาธารณะไม่มีคนเลย
เออนั่นดิรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ยอยากเห็นผีขนุนน่ะ
ยังไม่เลิกคิดเรื่องผีขนุนอีก งั้นเรามาเล่นกันแค่นี้ก็ได้ แว่นนายเสนอซิว่าอยากเล่นอะไร
เด็กๆอย่างเราก็ต้องเล่นพ่อแม่ลูกอยู่แล้วงั้นใครเป็นพ่อผมครับใครเป็นแม่ผมครับ
เองเป็นไส้เดือนเหรอแว่น มีสองเพศในตัวเดียวกัน
ฮะไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกันเหรอเออ งั้นลุงปกโป๊กก็เป็นไส้เดือนสิ
มันคนละอย่างกันละ อันนั้นกระเทย เองว่าลุงปกโป๊กสวยไหมล่ะ
สวย
งั้นก็ต้องนับว่าเป็นเพศหญิง
อ๋อเข้าใจง่ายดีเนาะเป็ดเป็นคนฉลาดมากเลยอะเป็ดมันไม่ได้ฉลาดหรอกแต่เธอน่ะโง่เกิน
งั้นเอางี้แว่นเองเป็นพ่อนะ เปิ้ลเป็นแม่
แล้วเป็ดล่ะ
เราก็เป็นลูกไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามขั้นดิ
ทำไมอ่ะ
เรากับเปิ้ลยังไม่ได้ทำภารกิจฟิชโชกันเลย
งั้นเปลี่ยนใจละ
ฮะ
ข้าจะเล่นเป็นพ่อเอง
พอเลยไอ้พวกเด็กสเปรต
เฮ้ย ตอนนี้เป็นโอกาสแล้ว
นำไปเลยหัวหน้า
อยู่นิ่งๆ อย่าขยับ ลุงไม่อยากให้พวกเองเจ็บตัว
ตามนั้น
เฮ้ย พวกแกเป็นใคร ปล่อยข้าไอ้หัวเถิก เถิกจริงเหรอวะ
หัวหน้าอาจจะพักผ่อนน้อยไปหน่อย
เองก็พักผ่อนน้อยเหมือนกันละสิ
ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยนอนเลย นี่เป็นแก๊งขโมยเด็กใช่ไหม
เออ ใช่ เพราะงั้นอย่าขัดขืน
แก๊งขโมยเด็กแว่นหนีไปไปตามผู้ใหญ่มาช่วยเร็วไม่
ทำไมอ่ะ
ผมอยากไปด้วย
เวรกรรม
เอาผมไปด้วยนะผมเหงา
ไม่ได้หรอกหนู ลุงเอาไปได้แค่สองคน
ผมขอละ
เอาไว้รอบหน้านะ ลุงไม่โกหกหรอก
อีกนานไหม
ไม่นาน เดี๋ยวลุงให้สัญญาเลย
พวกกูเป็นแก๊งขโมยเด็กนะเว้ยอารมณ์ยังก็ส่งลูกไปโรงเรียนวันแรก
ลุง ว่าไง รีบพาไปขึ้นรถเถอะ ผมเจ็บจักแร้ โอ้ โทษที โทษที
รถจอดอยู่ตรงนั้นหัวหน้าไปแว่นอย่าลืมบอกพ่อแม่เรานะเข้าใจแล้วเพื่อน เหงาจังเอ๊ะ เปิ้ลกับเป็ดหายไปไหนอะเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ที่นี่ที่ไหนกูเป็นใคร
ยิ้มอะไรกัน วิวดีครับ
แอร์เย็นสบายด้วย
มันแน่นอนอยู่แล้วนี่รถสุดที่รักของข้าเลยนะ
ยังผ่อนไม่หมดด้วย
ไม่มีใครถามบอกเลยรถคันนี้โคตรรักอ่ะซื้อมาสองหมื่นแต่งไปห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านนี่ซื้อรถแลมโบกินี่ได้เลยนะเนี่ย
แต่งส่วนไหนเนี่ยถึงห้าสิบล้าน
เด็กอย่างพวกเองไม่เข้าใจหรอกมันเป็นรสนิยมเว้ย
รสนิยมหัวหน้านี่พิสดารยิ่งนัก
มันเรื่องของข้ารถคันนี้ข้ารักยิ่งกว่าชีวิตตัวเองอีก ใคร ไอ้โกรนเองเหรอ
ไม่ใช่แล้วหัวหน้าคนอย่างผมเกิดมาไม่เคยตด
หรือว่า
เป็ดเธอรู้สึกเหมือนเราไหม
เออใช่เมื่อกี้เรากินอะไรกันนะ
กินนมที่แว่นเอามาให้ไงคนละกล่อง
เอ้ยจะบอกนะว่า นมหมดอายุ
แล้วแม่ให้มันเอาไปทิ้งแต่ลืมเอามาให้พวกเรากิน
เราว่าใช่ อือหือ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มิด
มันเกี่ยวอะไรกันวะ
ความรู้สึกมันได้
ไอ้หนูอย่ามาปล่อยตรงนี้นะเว้ยกลั้นอยู่
เกรงจนตะคริวกินแล้วเนี่ย
โอ้ย
ฮึบสิฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
หัวหน้าผมว่ากลิ่นแบบเนี้ยไม่ใช่แค่ลมและมันต้องมีเนื้อหาออกมาด้วย
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยรถข้าจะเปื้อนพายพวกนี้แวะห้องน้ำปั๊มน้ำมันดีกว่าวะ
ไม่ได้นะหัวหน้ากำหนดการส่งตัวเด็กเหลืออีกแค่ครึ่งชั่วโมงถ้าไปไม่ทันเขาจะยกเลิก
แต่รถข้าจะเปื้อนนะเว้ย
หัวหน้าต้องคิดสิว่าอะไรสำคัญกว่ากันคิดสิคิด
ฮึบ
ฮึบ
ข้าว่ารถข้าสำคัญกว่าวะทำน้ำปลาหกยังเหม็นไปเป็นเดือนถ้าเด็กพวกนี้ปล่อยออกมาข้าว่าได้ขายรถทิ้งแน่
เฮ้ยเด็กน้อยพ้นอีกสักครึ่งชั่วโมงไหวไหม โอ้ยเชี่ยน่ากลัวชิบด้วยเด็กพวกนี้มันถลึงตาใส่ผมดิ
ข้าตัดสินใจละมันจะดีต่อทุกฝ่าย
แวะปั๊มน้ำมันเลยหัวหน้า
ฮึบ
รังสีอำมหิตไอเด็กพวกนี้รุนแรงมาก
หลังจากนั้นเปิ้ลและเป็ดก็ถูกทิ้งไว้ที่ห้องน้ำปั๊มน้ำมัน พ่อแม่ก็มารับกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย โจรขโมยเด็กทั้งสองก็กลับบ้านมือเปล่า ส่วนแว่นนั้นยังหลงทางอยู่ในสวนสาธารณะ
ฮึบ
ก็จบลงไปแล้วสำหรับตอนโจรขโมยเด็กฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ